สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ หลังจากฝนตกแล้วน้ำแห้งแล้วกะ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ขนข้าวพี่น้อง ได้เอาข้าวคือเก่าเนาะ ดิน
สบายดีพี่น้อง
ยายเฮ็ดหยัง
สิเฮ็ดฮั้วกอบง
โอ้
นี่ ตูดนี่ป่ง เห็นบ่นี่
ยายเฮ็ดฮั้วกอบง ยายว่า กอบงเพิ่นย่านงัวเข้า
กัดกิน
เออ เด้น่ะแม่น่ะ ป่งเลยเด้น่ะ ย่านงัวกัดเพิ่น เดี๋ยวสาวพรสิไปสวนดินซอยหลานเขยก่อนเนาะ ตอนแรกมื้อเช้านี่เขามารอบหนึ่ง มารอบหนึ่งแล้วฝนตกกลับเมือมาใหม่อีก คือเมือซะตอนน่ะ เอ้า หากเอาข้าวน่ะก็ประมาณสี่รถนี่ก็พอแล้วนะ นี่ ลืมถือสวนมาซ้ำ เอาข้าวเจาะโพดให้ตอนนั้นเนาะ อันเอาถอยออกห่างๆ ไปเลยกะ สวนเอาในนี่อีก เออ หงเฮิงเนาะ หงหลายเติบ เป็นหนอง เอาเป็นหนองเลยบาดนี้แน่นี่ พอแล้ว ส่ำนี้แล้ว อย่ามันหัก ถวกรถหัก
ใช่บ่มีข้างหลัง
หลานเขยเพิ่นมาสวนอันดินให้พี่น้องเอ้ย ห่วย ฝนตกมันเป็นบรรยากาศน่านอนเด้เนาะ กลับติเนาะ
กลับโลดติ
<laughs> หมอดอนก็คิดว่าโตเมือแล้วโตบ่มากลับเมือหมอก็ได้
เขารู้ว่าเพิ่นยังอยู่พี้ เขารู้อยู่เทิงก็สิขี่ไปเอาอยู่
แชทบอกก็ได้ว่ากลับขึ้นมาใหม่เด้อ แต่นี่หาค่ำสิบ่ได้ บ่หลายรถ
ว่าจั่งใด
เอาข้าวอันจักเล็กจักน้อย พอมันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนี่แล้วก็พอ
เราว่าจั่งใด
ยังบ่ทันตอบ โทรไปก็โทร ยังบ่ทันตอบ มันบ่มากะ เอาข้าวกับข่อยนี่แหละ เดี๋ยวสาวพรสิพักคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิสวนดินซะก่อนเนาะ กะพุ้ยกะพอดีตันบ่องทางคักแน่เนาะ มันเต็มน้ำเต็มมาเลย เอาออกบ่ได้ โอ้ น้ำจน อันหนัก เอาไว้หดอันพื้น ปาด น้ำเป็นแอ่งอยู่เลย น่า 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 อ้ายสิถอยรถเข้ามา อย่าไปตันนะ เข้าอีก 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 เออ พอ ได้ที่มันนะ เดี๋ยวสะพอนคักคลิปไว้ สิไปสวนดินก่อนพี่น้อง นี่ก็คือหนึ่งรถเนาะ หนึ่งรถที่ชวนเข้ามา สะพอนเอามายายอยู่ที่ไหนเนาะ มาก็ได้หนึ่งรถ ลูกสาวก็เอาสระไปผุนน้ำแน่เนาะ รถที่สอง โอ้ย สามสี่รถ สี่รถ ห้ารถ ว่าซั่นซะ ห้ารถก็อันนั้นแหละเนาะ ห้ารถพอดีนะ เผื่อมันโยบลง อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็สระเขาได้ที่แล้วเนาะ เหลือแต่สะพอนบ่มน้ำลงอีก บ่มน้ำลงอีกก็สิปรับระดับมันเนาะ ปรับระดับแล้ว แล้วก็มื้ออื่นก็คือสิเทได้ เพราะว่ามื้อแลงนี่สะพอนสิเปิดน้ำใส่เนาะ เปิดน้ำใส่เบิดคืนเลย แล้วก็ทางด้านนี้ก็ยังเอามาใส่อีกรถหนึ่งเนาะ ใส่อีกรถหนึ่งคือสิพอดี คือบ่ก็เหลือผู้ประจักษ์ พอบ่มน้ำลงนี่มันก็โยบลงอีก สี่ สามรถพี่น้อง สามรถเนาะ รถที่สี่ก็ใส่ห้องนั่น
ตัวนี้ได้ฉันได้แล้วบ่นะ
ฮะ ได้แล้วตัวนั้น โอ้คนมาแต่งานบุญ งานบุญเฮือนหินเพราะมันเป็นทางผ่านโรงงานบุญพี่น้อง ทางบ้านชาพรเนาะ เป็นทางผ่านโรงงานบุญเฮือนหิน สีสว่างหน้าโมงน้องแต่ผ่านทางบ้านชาพรเนาะ ลงบุญเฮือนหิน มื้อนี้ก็ฝนตกอย่างหนักอย่างหน่วงพี่น้อง เฒ่าแม่ก็กินข้าว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน <laughs> มาตั้งแต่เห็นหัว ไม่บง
<laughs>
ยันงัวกิน
เพิ่นเฮ็ดหัวไม้บงเพิ่นยันงัวกินไม้บงเพิ่น
<laughs> ไม่ยอดมัน
ไปกินแกงยอดมันเนาะ โอ้ยยามหน้านี่สองกอก็พอแกงเนาะไม้บงกับไม้ไผ่ป่า
อืม
สองกอก็พอแกง
ไม่ไปป่าบ่ยากเห็นหัวลอกน้ำมัน
ถ้าสะพรมีหัวสะพรสิเอาไปเอามาปลูกไว้หลายๆพี่น้อง ถ้าได้หัวเนาะอันนี้บ่ได้หัวเอาเฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องงัวหลาย งัวกิน
งัวกับงัวเอื้อยน้องบ่นี่นะ
คันได้หัวอ้อมเดินบ้านนี่ก็จะไปเอามาปลูกไว้อีกกอหน่อไม้เนาะ
ไป ลูกหัวหลาน
ไว้กินยอดกินหน่อมัน ยามไร่ยามนายากเวียกไปหาบ่ได้ ก็สับหน่อไม้ในกอแกง
ก็ได้กิน
พอได้กิน เสียงจักเนาะเพิ่นเลื่อยไม้ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้สองต้นนี่ออกสะพอนย้านมันหักลงทับเรือนเนาะยามฝนยามลม อันไม้นี่ให้พ่อนางเรื่องเนาะให้เพิ่นเพิ่นก็เลยให้เขาเจ้ามาตัดเนาะจ้างเขาเจ้ามาตัดให้เพิ่น แต่ไม้สะพอนแหละสะพอนเอาให้พ่อนางเรื่อง เพิ่นขอไปเฮ็ดพวกรถไถแป้นรถไถ สะพอนก็ให้ไปซื่อๆเนาะเพิ่น ยอมน้ำจิตน้ำใจเพิ่นมาเฮ็ดเรือนให้
ของที่สิลุมกันยัง
พี่น้อง ห้องนี้ก็เอาเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่บ่มน้ำบัดนี้ ตับระดับมัน ถือว่าโอเคบัดนี้ มื้อฮื้อเด้ออันมื้ออื่นนี่มันเป็นวันศีลเนาะสร้างเพิ่นบ่มา เอาเป็นมื้อฮื้อพี่น้องมื้อเทเนาะ มื้อฮื้อเป็นมื้อเท
เหมือนฉันบันดี ออกใหม่เออ
มื้ออื่นนี่เป็นมื้อวันพระและสร้างเพิ่นบ่มาเฮ็ดเนาะ
พุทธส่งเข้ามาส่วนไปส่วนไปห้องนั้นเต็มแล้วมาห้องนี้มันง่ายอยู่ดอก
โอ้ยห้องนี้บ่ได้เอาลง
ห้องนี้มันตื้น
ลูกหลานมาซอย
แล้วแล้ว ห้องนี้บ่ได้ใส่
ห้องนี้มันตื้นแล้ว
บ่ใส่
มันตื้นแล้ว
ที่เราจะสิตักใส่ของเบื่อ
ถ้าเอาไปใส่แล้วมันสูง มันได้แล้วเนี่ย มันสูงแต่เก่าห้อง
ไปเฮ้ย สิคำ
ขันเอาปูอันนั้นหลายกะมันกะกวาดไหลเพิ่นนะ
เอาไปซื้อยากินก่อน
วิธีร้านเคยเพิ่นจับระดับพี่น้อง
กวาด
เพิ่นเอาดินมาใส่เนาะเอาดินมาใส่แล้วก็
ห้าม กวาดห้ามแล้วบาดนี้ทั้งใดเฮาเบิ่งมันยังต่ำส่วนไปใส่
กวดให้มันนั่นแล้วก็ได้น้ำมาใส่บัดนี้
บาดเฮามาน้ำมันก็โยกของอันนี้ดินยังยงเด้
อันนี้ดินมันน่ะ
ยังบ่ทันได้เหยียบได้มาลง ถ้ามันได้กับตัวนี้แล้วได้เรื่องแล้ว ตัวนี้มันได้แล้วกันสิเอาสูงขึ้นกว่านี้แล้วมันสิปูบ่นะ
โอ้ยกวดเลยซะตัวน่ะซะ กระเทินเลย
ปูบ่นะ
กวดเลยซะมื้ออื่นมันจังอัน
คือว่าสิเราเอาเฮ็ดซื่อๆ
มื้ออื่นจังได้ค้นแต่ทรายใส่อย่างเดียว
พูนแจ้ตัวนั้นผู้มันยัง
ค้นแต่ทรายอันน่ะ
บ่แล้วบ่ใหญ่ยังสิใส่น้ำอยู่กวาดให้มันลงอันนี้ซื่อๆ
ตอนนี้ เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นเลยเนาะเบิ่งๆสิเอาอันนี้ออกให้
เล็กอันเอาออกไปไกลข้างนอก กวาดเขาเบิ่งน้ำตาเขามันได้ระดับ
ตัวนี้มันอยากสูงโพดเนาะ
มันยากเนี่ย
ผู้ไปกวดข้างนะกวดข้างนะแลมันบ่อันนั้นจังได้จัง เอาดินไปใส่อีก
ทางนี้จะสูงนะทางนี้
คือข้างนะพอดีนะข้างนะเนาะ
สูงทางนั้นยังจะต่ำ แก้ทางนั้นยังจะต่ำ
ทางนี้พอดี
ข้างนี้อยากสูงโพด
ทางนี้
ตามเดียวคน
นี่เด้นี่ทางนี้สูง
แก้ทางนั้นจะต่ำไล่ดินลงไปทางพุ่น
นี่ก็เอามาใส่คุ้ม
เออไล่ตัวน่ะกวดตัวน่ะลงผู้
นี่เอามากระไลใส่คุ้มเนี่ยนี่ มันคุ้มเนี่ยนี่
พี่มากวดทางนี้ไปทางผู้มันอยากต่ำได้ทางนะทางเจ้านะ
บัดเฮามาน้ำมันก็
กวดทาง
อะไรตะปูมาเบิ่งเสียงอีดาหน่อยขี่
โยก บัดเฮามาน้ำมันก็โยก
มันสูงนี่ กับไม้อันนึงไม้ไฟถือจะได้ เฮ้ยเอาขอนได้ตะปูมาเบิ่ง เช่นอีดาหน่อยขี่
นี่ เด็กกูได้นี่
ไป เห็นไหม
มันไม่ยาว
เจ้าแล้ว
เอาแป้นเอาบ่เอาแป้นเอา
อันนั้นไม่ยาว
นี่เฮาเบิ่งขอบตัวนี้นี่มันล้นเลยนี่
แป้นอันน่ะเอาบ่ แป้นเลื่อยนะ
เออแปะเรื่อย
มาจับสองคนมา
ไม่ใช่ก็ได้ครับมันมีแปะเรื่อยมีบ่ล่ะ
เออก็มีแหละ
นี่เป็นนั่นนี่
โอ้ยให้เขาไม่เยี่ยวเรา
เราก็เหยียบมันโยก
มันบ่ได้นะ คงจะบ่แห้งบ่ได้แล้วคนบ่แห้งเฮ็ดเนาะ
จับชนจับชน จับชนละคมแห้งๆทั้งพี่
เนาะ มันตำตัวนั้นมันตำมัน
เออ
มันบ่ได้แล้วคงจะบ่แห้งบ่ได้เราคนบ่แห้งคงโอ้ย
จะบ่ได้นะ
ยังไงเอ้ยใช่ละไม่ข่อยนะ
มามามาสิจับนี่
อันกันยาอี
บ่อยากเข้ากล้องบ่ได้นะมันอันน่ะ ตอนนี้ก็เอาดินเข้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะและสาวพรก็มาบ่มน้ำพี่น้องเอ้ย เอาน้ำบ่มเนาะ ว่าระดับมันสิส่ำกันบ่ มาฮอดนี้ก็สาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอาเข้าแล้วเด้อเอาดินเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ มื้ออื่นนั้นสาวพรสิเอาทรายเข้าไว้เนาะ ให้หลานมาซอยคือเก่าคือเดิมแหละ เอาทรายเข้าไว้และมื้ออื่นน่ะเพิ่นบ่ได้มาเนาะช่างน่ะ เพิ่นว่าเอาเป็นมื้อฮื้อเพิ่นว่ามื้ออื่นน่ะมันเป็นวันศีลเนาะวันศีลเพิ่นเลยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเนาะ กะมาฮอดนี้สาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณ FC เบิดสุขุสุคนแล้วก็ ขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายแล้วก็ขอบพระคุณคุณพี่ทุกๆคนเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนที่สนับสนุนสาวพรมาตลอด ช่วยสาวพรเข้ามาตลอดเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่อง อาหารการกินบ่ว่าจะเป็นเรื่องเรือนเรื่องซานเพิ่นก็ ช่วยเข้ามาตลอดแล้วก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อ มาฮอดนี้ก็สบายดีเนาะ ค่ำแล้วค่ำแล้วเนาะตะเว็นตกดินแล้ว